เมื่อเราเล่นเกมแพ้นะคะ ก่อนกลับบ้านเลยต้องมาชดใช้กรรมก็คือล้างจานของทุกคนนั่นเอง โอ้โห แล้วบอกเลยว่าจานเยอะมาก แล้วเธอจะกินอะไรขนาดนั้นนะทนไม่ไหวนะคะ เลยตัดสินใจไปโดสิ่งนี้มา นี่คือก๊อกกรองน้ำสำหรับซิงค์ล้างจานโดยเฉพาะนะคะ ที่เห็นไส้กรองเป็นสีอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ คือน้องผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงร่วมหลายเดือนได้ แต่น้องก็ยังกรองได้อยู่ เพราะฉะนั้นน้องได้ไปต่อนะคะ ยังไม่เปลี่ยน ใครที่สงสัยว่าไส้กรองที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน เป็นยังไงเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูเลย นี่ขาววิบวับยังไม่แปดเปื้อนจากน้ำประปา กลับมาที่หัวก๊อกกรองน้ำนะคะ น้องมีความปรับระดับได้ 3 ระดับนะคะ ดูเอ็นดูความอันเบอร์แล้วต้องมาต่อกับก๊อกน้ำต่ำบ้านใครมีซิงค์ที่มีก๊อกคอหงนะคะ เหมาะแบบเหมาะมาก ในส่วนของฟังก์ชันของน้องเขาก็จะมีความกรองน้ำได้ละเอียดกว่า 5 ไมครอนเลย และยังปล่อยประจุลบด้วย เพิ่มแรงดันน้ำอีกต่างหากสำหรับวันนี้นะคะ ตัดสินใจดีมากที่จิกของออฟฟิศมาล้างจาน เพราะว่าล้างจานเพลินมาก ล้างเพลินเผลอแป๊บเดียวนะคะ ล้างเสร็จแล้ว มาดูผลงานนี่ จานใสเล่นแสงวิบวับวิบวับเลยค่ะ เศษอาหารเม็ดคงเม็ดข้าวไม่ติดเจอแรงดันน้ำจากก๊อกกรองน้ำเข้าไป พวกเศษอาหารคือยอมแพ้ไหลไปกับน้ำเลย สนใจคลิกที่ตะกร้าได้เลยนะคะ